สวยๆอย่างนี้ยังไม่มีแฟนเหรอฮะ มีสเปคไหมว่าแบบชอบผู้ชายประมาณไหนอะไรเงี้ย ไม่มีตอนนี้ก็คือแบบ หนูขอแค่ดูแลหนูได้หนูก็โอเคแล้วใช่ไหมครับ มีอะไรอยากจะอวยพรให้กับบ่าวสาวไหมครับ
อยากให้พี่ๆทั้งสองครองรักกันไปนานๆค่ะแล้วก็เป็นของขวัญให้เคลียร์ใจ เร็วๆค่ะ
จ้ะเดี๋ยวน้องดีมถ่ายภาพก่อนถ่ายภาพก่อน ให้ถ่ายภาพกับบ่าวสาวก่อนนะครับ โอเคนะฮะสาวสวยผู้โชคดี เธอยังงงงอยู่ ได้ดอกไม้ในค่ำคืนวันนี้ที่สำคัญเธอยังโสดด้วยปรบมือนะให้กับน้องดรีมด้วยนะครับขอบคุณน้องดรีมมากนะคะเดี๋ยวขอให้น้องดรีมสมหวังในความรักเหมือนกับบ่าวสาวและที่สำคัญท่านผู้มีเกียรติครับ วันนี้ช่วงที่ท่านเดินเข้างานจำได้ไหมครับ หลังจากที่ท่านได้มอบซองเป็นกำลังใจให้กับบ่าวสาว รับของชำร่วยแล้ว ท่านจะได้สลากเล็กๆมาหนึ่งใบ ตอนนี้หยิบขึ้นมาก่อนนะจ๊ะหยิบขึ้นมาก่อน หยิบขึ้นมาเลยหยิบขึ้นมา บ่าวสาวมีของที่ระลึกเป็นของรางวัลมอบให้ท่านทั้งหมด5ชิ้น 5 ชิ้นนะฮะเดี๋ยวให้น้องกอล์ฟน้องเคนได้จับชิ้นแรก อยากทราบไหมครับว่าชิ้นแรกเป็นอะไร อยากทราบไหมฮะ ชิ้นแรกนะจ๊ะเป็นรางวัล ทองคำ หนัก